ถ้าปั่นพริกบดหมูนะคะ แนะนำเครื่องนี้เลยค่ะ สนใจเครื่องปั่นนะคะ กดตะกร้าเหลืองได้เลย วันนี้จะมาทำเมนูยำปลาแซลมอนทรงเครื่องค่ะ เคยได้ยินแต่ยำหอยนางรมใช่ไหม วันนี้เราจะทำเป็นยำแซลมอนทรงเครื่องค่ะ ปั่นพริกละเอียดประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาลเชื่อมลงไปค่ะ ตามด้วยชูรสแล้วก็รสดี เติมน้ำปลา แล้วก็อย่าลืมน้ำพริกเผานะคะ ไม่มีอันนี้ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลโคเล เติมมะนาวไปนิดนึง ตามด้วยตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมแดง น้ำยำเครื่องแน่นมากขอบอก ไฮไลท์มาละค่ะเจ้าแห่งแซลมอน แซลมอนสดๆ 1 กิโลนี้นะคะ ซื้อมาจากฟูกุอินทาวน์ราคาดีมากเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ หน้าตาน่าทานมาก จะบอกว่าทานมาแล้วด้วยชอบมากเลยค่ะ ตามด้วยกระถินไปเลยค่ะ จุกๆยำทรงเครื่องที่แท้ทรูจะบอกว่าอร่อยมากสูตรเนี้ยทำกินก็อร่อยทำขายก็ปังนะคะ เสร็จแล้วก็โรยหอมเจียวลงไปเลยค่ะ จุกๆโอ้ยกลืนน้ำลายแล้ว แซลมอนก็ดีสด กินกับยำทรงเครื่อง กินกระถินแนมไปด้วยคือดีมากเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็กินให้ดูอีก หลายคนบอกว่าคุณแม่ทานเก่งทานเก่งจริงค่ะไม่เถียง คุณแม่เขาชอบทานค่ะ ทานได้ทุกอย่างเลย enjoy มากๆกับการทำอาหารแล้วก็ทานอาหารด้วยค่ะ เพื่อนๆลองซื้อแซลมอนมาทำทานกันนะคะ ขอบอกว่าสูตรนี้อร่อยเด็ดมากเลยค่ะยำปลาแซลมอนทรงเครื่อง